อีก 3 ประโยชน์ของการมีโค้ชก็คือการที่แบบว่าถ้าคุณ ไป coaching กับใครสักคนไม่จำเป็นต้องเป็น Kru Noi ก็ได้ คือคนที่เขาเก่งเขาดีเขามีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มาพอสมควรเนี่ย ข้อที่หนึ่งก็คือเขาจะช่วยคุณประหยัดเวลาได้มาก รู้ไหมว่า Kru Noi เนี่ยกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยใช้เวลามาเกือบ 20-30 ปีนะ กว่าจะมาถึงบางอ้อ อ๋อ รู้งี้ฉันไปหาโค้ชหาเมนเทอร์ให้มาช่วยชี้แนะหนทางให้ตั้งนานแล้วมัวแต่งมเข็มในมหาสมุทรมาตั้ง 20-30 ปีเนี่ยโอ้โหเสียเวลาไปแบบเกือบทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้อะครึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้คือเสียดายมากเลยอะเพราะแบบมัวแต่ไปหลง งมเข็มในมหาสมุทรอยู่คนเดียว ไม่แบบไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครไม่ไปหา coaching mentor อะไรทั้งนั้น แต่เมื่อก่อน coaching และ mentor มันก็เป็นอะไรที่คนไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่หรืออาชีพนี้อาจจะไม่มีด้วยซ้ำไป ก็เลยก็พอจะเข้าใจ แต่สมัยนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้คุณ เพราะฉะนั้นคุณมีวิธีไหนที่จะทำให้คุณแบบว่าถีบตัวไปข้างหน้าได้แบบเร็วที่สุดประหยัดเวลาเนี่ยคุณทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องมามัวเสียดายแบบหรือว่ามัวแต่ฟังเสียงยุแยงตะแคงรั่ว คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองเสียงในท้องของคุณเนี่ยที่มันบอกคุณว่าอะไรเนี่ยมันความรู้สึกจิตใต้สำนึกคุณเสียงท้องคุณบอกอะไรเนี่ยมันจะเป็นความจริงเกือบทั้งหมดเลยค่ะก็เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าจิต ไหวพริบปฏิภาณอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Kru Noi อยากจะแบบบอกเตือนทุกคนเลยค่ะว่าอย่าเสียเวลาเหมือน Kru Noi มาตั้ง 20-30 ปี กว่าจะมาแบบถึงบางอ้อโอ้รู้งี้ เสียดายไม่มีใครบอกฉันตั้งแต่ 20-30 ปีที่แล้ว ข้อที่ 2 ก็คือการมี coaching เนี่ยหรือว่าการแบบได้ไปหาโค้ชให้เขา coaching ให้คุณเนี่ย คุณก็จะประหยัด ทั้งเงินด้วยค่ะไม่ใช่แต่ทั้งเวลาเพราะว่า คิดดูซิ20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Kru Noi เสียเงิน ไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ เพราะว่าเราแบบมัวแต่งมเข็มในมหาสมุทรไงคะเราคิดว่าเราต้องเสียเงินไปทำอย่างงู้นต้องเสียเงินไปทำอย่างนี้ ต้องเสียเงินไปนู่น คือ 20-30 ปีเนี่ยก็คิดว่าเป็นเงินหลายแสนหลายล้านนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ไปในสิ่งที่แบบว่าไม่ได้เป็นประโยชน์ให้กับเราเลยค่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ให้กับเราเนี่ยเราก็ คงจะถึง บางอ้อถึงความ ถึงแบบประสบความสำเร็จไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จสักทีอ่ะ20-30 ปีเนี่ย คือแบบก็ถ้าคิดเป็นเงินก็เยอะโขเลยนะคะ20-30 ปีเนี่ยที่เอาเงินไปใช้ในทางผิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นการมี coaching ส่วนตัวเนี่ย หรือว่าไปหาโค้ช one to one เนี่ยมันจะไม่ได้แค่ประหยัดเวลาให้คุณด้วยแต่ประหยัดเงินได้มากโขเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับคุณ มาเรียนกับ Kru Noi เนี่ยแค่ครึ่งวัน 6 ชั่วโมงเนี่ยคุณเสียเงินไป 42,700 บาท แทนที่จะไปเสียเงิน เป็นแสนเป็นล้านโม้แต่งมเข็มในมหาสมุทรอยู่คนเดียวหรือว่าไปหาโค้ชที่ผิดไปเรียนคอร์สที่ผิด คุณก็เสียเงินอยู่ล่ำไปเรียนผิดเรียนถูกเรียนผิดเรียนถูกอยู่ล่ำไป กว่าจะมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเวลาผ่านก็ผ่านไป 20-30 ปีเหมือน Kru Noi แล้วก็เสียเงินไปไม่รู้กี่ร้อยล้าน แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นการหาโค้ชที่เป๊ะเลยใช่โค้ชคนนี้แน่นอน แล้วเรียนแค่ครึ่งวันคุณเสียเงินไปแค่ 42,700 บาท ถ้ามาเรียนกับ Kru Noi นะ คุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบหน้ามือไปหลังมือเลยค่ะ แค่วันเดียว คือคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ คุณจะถึงบางอ้อทันทีเลย แบบไม่ต้องมัว งมเข็มในมหาสมุทรอยู่คนเดียวอีกต่อไปไม่ต้องใช้เวลา 20-30 ปีเหมือน Kru Noi กว่าจะถึงบางอ้อกว่าจะรู้แจ้งเห็นจริง แค่วันเดียวค่ะคุณประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาแบบไม่ต้องใช้เวลาไปครึ่งชีวิตเหมือน Kru Noi ค่ะ กว่าจะแบบโอ้โหแบบอ๋อรู้อย่างนี้แบบฉันไปมี coaching ตั้งนานแล้ว แต่ว่าสมัยก่อนมันทำไงได้มันก็ไม่มีเนาะถึงมีมันก็อาจจะแพง เพราะว่าเป็นสิ่งที่คนยังไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าไปมัวลง เดินวนเดินงมทางคนเดียวในที่มืด ใช้เวลา งมเข็มในมหาสมุทรอยู่คนเดียว 20-30 ปี แล้วก็เสียเงินไปไม่รู้กี่ล้าน เพราะฉะนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลาคุณเองเถอะค่ะ มาเรียน coaching กับ Kru Noi แค่ครึ่งวัน หรือว่าคุณจะเรียนนานกว่านั้นก็ได้ Kru Noi ก็มีเรียนที่ 15 ครั้ง เรียน 1 วันต่ออาทิตย์ 15 ครั้งก็ 15 อาทิตย์นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 350,000 แล้ว Kru Noi ก็ จะสอนคุณหมดเปลือก คุณจะถามอะไรถามได้ทั้งนั้น จะสอนคุณแบบจับมือทำเลยค่ะ และข้อที่ 3 ก็คือการมี coaching เนี่ยเขาก็จะช่วยคุณมีความรับผิดชอบ เพราะเขาจะช่วยชี้แจงให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรมั่งที่จะทำให้คุณไปถึงเส้นชัยได้เร็วที่สุด และประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด เขาก็จะวางแผนวางแผนผังการเทคนิคอะไรต่างๆ ให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างนี้นะ คุณจะต้องทำอย่างนั้นนะ คุณถึงจะได้ประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด ประหยัดเวลาประหยัดเงินให้คุณได้เยอะเลยค่ะ เพราะเขามีเอาประสบเขางัดเอาประสบการณ์ของเขามาสอนคุณอย่างหมดเปลือกค่ะ ถ้าคุณมาเรียนกับ Kru Noi เนี่ย Kru Noi ก็จะงัดประสบการณ์ที่มีอยู่แล้ว ความรู้ที่มีอยู่แล้วมาสอนคุณจนหมดเปลือก ให้คุ้มกับค่าเงินที่คุณเสียไปค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยประหยัดเงินประหยัดเวลาให้คุณได้เยอะเลยค่ะ มาเรียนจากคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขารู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเขาจะช่วยแนะนำคุณพอคุณรู้ว่าจะต้องทำวิธีไหนมั่ง และอันไหนที่มันสำคัญมากก็ทำก่อน อันไหนที่มันสำคัญไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ทำทีหลัง คือรู้จักจัดเรียงระดับความสำคัญมากน้อย แล้วก็รู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรไปมั่ง อะไรที่มันไม่ work ก็ไม่ต้องทำทิ้งไปเลยอะไรแล้วก็ค่อยทำสิ่งที่มัน work อย่างเดียวจะได้ประหยัดเวลาประหยัดเงินเราด้วย คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าคุณก็จะรู้สึกมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเมื่อคุณรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง รู้วิธีที่จะทำวิธีอะไรมั่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด แล้วก็ได้คุยกับคนที่เขาถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้คุณอย่างจริงใจอย่างหมดเปลือก คุณก็จะได้รับรู้อะไรจากเขามาว่าเขามีประสบการณ์อะไรมามั่งเขาสามารถที่จะให้ความรู้เปิดหูเปิดตาคุณยังไงได้มั่งคือคุณจะรู้สึกฉลาดขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจจะเรียนอย่ารอช้าค่ะ ติดต่อมาเลยค่ะ เรียน 6 ชั่วโมง วันเดียว ราคาอยู่ที่ 42,700 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณจะเรียน 15 ครั้ง เรียน 1 ครั้งต่ออาทิตย์ก็อยู่ที่ 350,000 บาท เรียน 15 ครั้งค่ะ ครั้งละอาทิตย์คุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะเสียเงินแค่ครั้งเดียว แต่คุณจะไม่ต้องมัวแต่ไปงมเข็มในมหาสมุทรอยู่ต่อไป คุณจะถึงบางอ้อเลยค่ะ คุณจะได้ความรู้จาก Kru Noi ไปเยอะเลยค่ะ ได้ Kru Noi จะถ่ายทอดประสบการณ์จะถ่ายทอดความรู้ให้คุณแบบอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ ไม่มีแบบไม่ใช่สอนแบบว่า คือ Kru Noi จะปล่อยความรู้ให้คุณหมดเลยค่ะ คุณจะถามอะไรถามได้เลยค่ะ คุณจะฉลาดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถ้าคุณมาเรียนกับ Kru Noi คุณจะแบบเหมือนแบบโอ้โหบรรลุนิพพานเลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ